สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เลขาธิการกกต.กางกฎหมายย้ำบัตร2ใบ ต้องแตกต่างกันสับสน แจ้งแบบแบ่งเขต หากใส่ชื่อโลโก้เสี่ยงผิด เมื่อ 2 เมษายน นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ชี้แจงในเรื่องของบัตรเลือกตั้งอีกครั้ง มีเนื้อหาระบุว่า ตามที่ได้เคยแจ้งไปก่อนหน้านี้แล้วว่ากกต.เป็นเพียงผู้กำหนดรูปแบบบัตรเลือกตั้งตามที่รัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกำหนดนั้น มาดูกันว่าพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส พ.ศ. 2561 มาตรา 84 กำหนดรูปแบบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทไว้อย่างไร 1. ต้องเป็นแบบละ1ใบ 2. ต้องมีลักษณะแตกต่างกันที่สามารถจำแนก ออกจากกันได้อย่างชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งอาจเกิดความสับสนดังนั้น การกำหนดให้บัตรแบบแบ่งเขตมีชื่อพรรคการเมืองและเครื่องหมายพรรคการเมืองจึงเป็นบัตรที่มีลักษณะเดียวกันกับแบบบัญชีรายชื่อจึงอาจต้องห้ามตามมาตรา 84 วรรค 1 3. บัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งตามมาตรา 84 วรรค 2 ต้องมี 1. ช่องทำเครื่องหมาย 2. หมายเลขไม่น้อยกว่าจำนวนผู้สมัครในเขตเลือกตั้งนั้น 4. บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อมาตรา 84 วรรค 3 ต้องมี 1. ช่องทำเครื่องหมาย 2. หมายเลขของบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองและ 3. ชื่อพรรคการเมืองพร้อมด้วยเครื่องหมายพรรคการเมือง การกำหนดรูปแบบบัตรเลือกตั้งของกกต.จึงเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายทุกประการ ความคืบหน้าล่าสุดถึงว่าจตุพรเฉลยเหตุ อุ๊งอิ๊งเศรษฐาไม่ลงสสปาร์ตี้ลิสต์เพื่อไทย นายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อน ตอนเห็นทันตา ช่วงหนึ่งว่า ภายใต้หลักการต่อสู้ให้นายกมาจากการเลือกตั้งหรือมาจากสสนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก เมื่อเพื่อไทยประกาศตัวเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยเข้มข้นเหนือพรรคการเมืองอื่น แต่ทั้งอุ๊งอิ๊ง เศรษฐา ชัยเกษม กลับไม่มีชื่อในบัญชีสสของพรรค ซึ่งวิธีคิดของคนเหล่านี้ส่วนหนึ่งเกิดจากไม่เข้าไปอยู่ในโครงสร้าง กรรมการบริหารพรรคตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและว่าด้วยการเลือกตั้ง จึงต้องมาอยู่ในองค์กรที่ไม่ได้อยู่ในรัฐธรรมนูญคือครอบครัวเพื่อไทยและไม่เข้าเงื่อนไขการยุบพรรคดังนั้นปัจจุบันสสพรรคเพื่อไทยเป็นกรรมการบริหารพรรค2คนเท่านั้นคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคและนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรค นายจตุพรกล่าวว่ากรณีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสิน และนายชัยเกษมนิติสิริไม่ลงบัญชีรายชื่อสสนั้นเพราะ ไม่ต้องการเอาตัวเองไปเสี่ยงเข้าไปอยู่ในแดนจริยธรรมทางการเมืองโดยเป็นเพียงแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและไม่ได้เป็นสสแล้วจริยธรรมย่อมไม่เข้าไปควบคุมตรวจสอบไม่ถึงอีกทั้งยกกรณีศึกษาบทเรียนจากปรินาไกรคุปอดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐและกนกวรรณวิลาวัลย์สสพรรคภูมิใจไทยที่ครอบครองที่ดินสปก.และรุกป่าสงวนได้กระทำความผิดก่อนเป็นสสและก่อนมีรัฐธรรมนูญ 60 ด้วยแต่นักการเมืองทั้งสองคนยังถูกเล่นงานด้วยความผิดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงจนถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตรวมถึงไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆตามรัฐธรรมนูญมาตรา 235 วรรค 3 วรรค 4 และเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง 10 ปีนายจตุพรระบุว่าปูมหลังการทำธุรกิจของอุ๊งอิ๊งและเศรษฐาเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซึ่งหากเป็นสสจะถูกรื้อค้นมาตรวจสอบได้ตามมาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองของคนเป็นสสทันที ไม่ว่าที่ดินสร้างหมู่บ้านจัดสรรธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์ หลักธรรมาภิบาลเป็นต้นจึงคิดเป็นอื่นไม่ได้ กับการที่ไม่มีชื่อในระบบ บัญชีสสของพรรค นอกจากความจำเป็นไม่ต้องการรีบเสี่ยงไปเผชิญหน้ากับมาตรฐานจริยธรรมทางการเมืองดังนั้นจึงเลือกเอาแต่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างเดียวจึงสะท้อนถึงพฤติกรรม ตัดตอนความเสี่ยงเป็นช่วงๆของสถานการณ์การเมืองด้วยเหตุนี้จึงไม่มีอะไรสลับซับซ้อนมากไปกว่านี้ความคืบหน้าล่าสุดกกต.เตือนห้ามจัดขบวนแห่หลังสมัครสสยกคำวินิจฉัยศาล ชี้ชัดเข้าข่ายมหรสพ 1 เมษายน 2566 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่เอกสารแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่ในวันสมัครรับเลือกตั้งสสระบุว่าตามที่กกต.ได้กำหนดให้วันที่ 3-7 เมษายนเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและในวันที่ 4-7 เมษายนเป็นวันรับสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อและแจ้งรายชื่อบุคคลที่พรรคการเมืองมีมติจะเสนอสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น สำนักงานกกต.ขอแจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่ในวันสมัครรับเลือกตั้งโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการจัดขบวนแห่หรือกองเชียร์ที่แสดงการสนับสนุนเข้ามาในสถานที่สมัครรับเลือกตั้งเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองในวันดังกล่าว เมื่อกระบวนการสมัครเสร็จสิ้นลงแล้วไม่ควรมีการจัดขบวนหรือกองเชียร์ออกจากสถานที่รับสมัครไปตามถนนตำบลหรือหมู่บ้านในลักษณะนี้อีก เนื่องจากเคยมีคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาค 1และคำสั่งศาลอุทธรณ์ภาค 4 วินิจฉัยไว้ในทำนองเดียวกันว่าการจัดขบวนแห่และรถยนต์ติดป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งภายหลังการสมัครรับเลือกตั้งเสร็จสิ้นไปแล้วไปตามชุมชนโดยมีการแสดงดนตรีหรือการรื่นเริงใดๆถือเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการหาเสียงด้วยการจัดให้มีการรื่นเริงซึ่งขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งความคืบหน้าล่าสุดสุชาติขึ้นเวทีเพื่อไทยอัดเละบิ๊กตู่เป็นนายกประสาอะไรปล่อยสภาล่มโจงครึ่มซื้อสส เมื่อเวลา 18:30 น. 31 มีนาคมที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคเพื่อไทยจัดปราศัยใหญ่นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคนายณัฐวุฒิใสเกื้อผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยนายจตุรนต์ฉายแสงกรรมการยุทธศาสตร์พรรคนายสุชาติตันเจริญอดีตรองประธานสภาผู้แทนคนที่ 1พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดฉะเชิงเทราทั้ง4เขตและนายคชภาตันเจริญหรือมดดำบุตรชายนายสุชาตินายพานทองแท้ชินวัตรพี่ชายนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยโดยมีประชาชนมาร่วมรับฟังการปราศัยจนล้นพื้นที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงที่พิธีกรเชิญนายสุชาติตันเจริญขึ้นเวทีทั้งคู่ยังได้ชูมือกันแสดงสัญลักษณ์เพื่อร่วมกันแลนสไลด์ในจังหวัดฉะเชิงเทราด้วย โดยนายสุชาติปราศัยว่าตอนเป็นรองประธานสภาเบื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีประสาอะไรปล่อยสภาล่มตลอดหาความรับผิดชอบไม่มีถือเป็นการเมืองยุคเลวร้ายที่สุดไม่เคยมียุคใดที่ไล่ซื้อผู้แทนกันโจงครึ่ม 30-40 ล้านบาท นโยบายที่บอกจะทำทั้งสปก.ทองคำหรือมารดาประชารัฐไม่แตะสักนิดเดียว ส่วนเรื่องของความจริงใจพลเอกประยุทธ์นั้นก่อนสภาหมดอายุ 6-8 วันมีการขึ้นเงินเดือนให้กับอบต.และอสม.แต่ถามว่าจริงใจไหมอยู่4ปีไม่ขึ้นให้แต่เหลืออีก8วันมาขึ้นให้เป็นเงินเดือนทิพย์เพราะรัฐบาลชุดต่อไปต้องมาทำต่อนี่คือความจริงใจหรือไม่ การเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่น่าจดจำในจังหวัดฉะเชิงเทราเพราะ3ครอบครัวมารวมตัวกันเป็นครอบครัวเพื่อไทย เพื่อประโยชน์ชาวฉะเชิงเทราจะช่วยให้แลนด์สไลด์ในจังหวัดฉะเชิงเทราง่ายขึ้นนายสุชาติกล่าวความคืบหน้าล่าสุดราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบกกต.การใช้จ่ายเงินจัดเลือกตั้งสสปี 66 31 มีนาคมราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินในการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2566 โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าโดยการใช้จ่ายเงินในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอาศัยตามอำนาจความในมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 52 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการเลือกตั้ง พ.ศ. 2560 คณะกรรมการการเลือกตั้งจึงออกแบบระเบียบไว้มีสาระสำคัญ อาทิ หมวด 4 ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง ส่วนที่ 1 ค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุ และค่าสาธารณูปโภค ข้อ 17 ค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง เป็นรายการที่กำหนดให้จ่ายในการเลือกตั้งตามหน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการและสำนักงานหรือรายจ่ายที่เป็นผลสืบเนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นการเบิกจ่ายในลักษณะเป็นค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุ และค่าสาธารณูปโภค หรืองบรายจ่ายอื่นที่เบิกจ่ายในลักษณะเดียวกัน และ ให้ความหมายรวมถึงรายจ่ายที่เกิดจากภารกิจที่ได้รับมอบหมาย ค่าใช้จ่ายวรรคหนึ่งที่จำเป็นต้องดำเนินการก่อนที่จะมีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับการเลือกตั้ง